สวัสดีครับ ช่องทำอยู่ทำกิน chanal นะครับผม วันนี้ผมจะมา ตัดกล้วยหอมทองที่แก่แล้วนะครับผม วิธีการตัด ยังไง มาให้ลูกกล้วย ช้ำ ตกใส่ดินแล้วช้ำนะครับ แล้วก็ ไม่ให้ต้นกล้วยทับตัวเองนะครับผม วิธีการง่ายๆก็คือ อย่างนี้นะครับ คือบอกวิธีการก่อนนะครับผม นี่ ก็คือ ใช้ มีดตัดไม่ให้ขาดนะครับ ตัดแค่2/4นะครับ 2/4ก็ ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือไม่ถึงครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ ดึงใบกล้วยโน้มลงมาแล้วก็จับเครือ แล้วก็ตัดเครือนะครับผมอ่ะ เราไปดูกัน วิธีการตัดเลยครับ ตั้งกล้องก่อนครับผม จับไปครับ ตัดไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ครึ่งหนึ่งนี้แหละครับ แล้วก็ดึงลงมาเลยครับ ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงครับค่อยๆดึงนะครับ แล้วก็จับเครือนะครับผม จับเครือครับ จับเครือดึงมา เห็นไหม นี่ครับ โอ้โห หนักครับหนักกล้วยหอมทอง เรียบร้อยครับ มีด แล้วเราก็ ตัดเครือครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม วิธีการง่ายๆครับผมเทคนิค นี่ครับ เครือหนึ่งครับ เครือหนึ่งได้5 หวีนะครับ ตัวนี้ หวีนี้14 ลูกนะครับ หวีใหญ่นะครับผม โอเคครับนี่ก็คือผลผลิตของการ ปลูกกล้วยหอมทองไต้หวันนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ